สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ 1.2 ครับ กราฟของฟังก์ชันกำลังสองครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราโยนลูกบอลขึ้นไปในอากาศนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ การเคลื่อนที่ของลูกบอลนะครับ จะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งดังรูป อันนี้คือเส้นโค้งที่ครูวาดขึ้นมาให้นักเรียนเพิ่มนะครับ จากทิศทางของลูกบอลที่ตกลงมานะครับ เขาบอกว่ากาลิเลโอครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีที่มีชื่อเสียงของโลกนะครับ พบว่าเมื่อเราโยนวัตถุนะครับไปในอากาศ เส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งดังรูป ในทางคณิตศาสตร์ครับ เรียกเส้นโค้งในลักษณะดังกล่าวว่าเป็นพาราโบลาครับ ที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองครับ บวก bx บวก c หรือ fx นะครับ เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b c เป็นค่าคงตัวและ a ไม่เท่ากับ 0 เรียกนะครับฟังก์ชันกำลังสองครับ นะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันกำลังสองครับ ซึ่งจะมีกราฟเป็นพาราโบลาหงายหรือเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ และสมการของฟังก์ชันกำลังสองที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ เรียกว่าสมการพาราโบลาครับ เพราะนั้นจากข้อนี้เนาะเราจะสังเกตว่านะครับสมการที่สามารถเขียนในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ x y เป็นตัวแปร a b c เป็นค่าคงตัวและ a ไม่เท่ากับ0นะครับ เราจะเรียกว่าเขาเป็นสมการพาราโบลาครับ ไปดูข้อที่ 1 ก่อนเลยนะครับ ข้อที่ 1 ครับ สมการในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นสมการพาราโบลาหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ y เท่ากับ6ลบ x นะครับลบ x กำลังสองเป็นสมการพาราโบลาหรือไม่นะครับ เพราะเหตุใด ถ้าเราสังเกตนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ในสมการข้อนี้ครับมี x กำลังสองเนาะนะครับ ในสมการข้อนี้มี x กำลังสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบเลยครับว่าเป็นสมการพาราโบลาครับ เป็นสมการพาราโบลาครับ เพราะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปนะครับ เพราะสามารถนะครับเขียนให้อยู่ในรูปครับ y เท่ากับ ax กำลังสอง บวกครับ bx ครับ แล้วก็บวก c นะ ได้เป็น นะครับ y เท่ากับนะครับลบ x กำลังสองครับ ลบ x นะครับแล้วก็บวก6ครับ หรือนักเรียนจะให้เหตุผลง่ายๆก็ได้ครับว่าเป็นสมการพาราโบลาครับเพราะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้นะครับหรือนักเรียนจะบอกว่าเป็นสมการพาราโบลาเพราะว่ามีพจน์ ax กำลังสองก็ได้นะครับต่อไปไปดูข้อที่2ครับ ข้อที่2ครับ y เท่ากับนะครับ x บวก1นะครับทั้งหมดยกกำลัง2นักเรียนครับ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองก็เป็น นะครับสมการเขียนสมการในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้เนาะเพราะฉะนั้นครับข้อนี้ก็เป็นสมการพาราโบลาแน่นอนนะครับเขียนลงไปครับเป็นสมการพาราโบลาครับ นะครับเพราะสามารถ ขอโทษเพราะนะครับสามารถ เขียนให้อยู่ในรูป นะครับ y เท่ากับนะครับ ax กำลังสองครับบวก bx ครับบวก c นะครับ ได้เป็น หน้ากำลังสองก็จะเป็น x กำลังสองครับ บวก2หน้าหลังก็คือ 2x ครับแล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือ1ครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้เป็นนะครับข้อนี้ครูลืมเขียนก็จะได้เป็นโอ้ขอโทษ ครูก็จะได้เป็นนะครับ y เท่ากับนะครับ x กำลังสองบวก 2x ครับบวก1นะครับก็จะเป็นสมการพาราโบลาเช่นเดียวกันนะครับต่อนะครับนักเรียนมาดูกันที่ข้อ3ครับ y เท่ากับ 6x นะครับกำลัง3ลบ 5x กำลัง2ครับพิจารณาที่นะครับ 6x กำลัง3ข้อนี้นะครับเพราะว่าสมการที่สามารถนะครับเขียนในรูปทั่วไปได้เป็น y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c เมื่อ x และ y เป็นตัวแปรนะครับ a b c เป็นค่าคงตัวนะครับและ a ต้องไม่เท่ากับ0เนี่ยเขาถึงจะเรียกว่าเป็นสมการพาราโบลาครับแต่ว่าข้อนี้ครับมี y เท่ากับ 6x นะครับกำลัง3ถ้าลบอีก 5x กำลัง2ซึ่งนะครับข้อนี้เมื่อเราพิจารณาที่ 6x กำลัง3แล้วนะครับจะทำให้เราทราบว่าครับสมการนี้ไม่เป็นสมการพาราโบลาครับต่อไปเลยครับไม่ เป็น สมการพาราโบลานะครับ เพราะ นะครับมีพจน์ 6x กำลัง3ครับ ทำให้ไม่สามารถนะครับ ครูเขียนตรงนี้เนาะทำให้นะครับไม่ สามารถครับ เขียนให้อยู่ในรูป Y เท่ากับนะครับ ax กำลังสองบวกกับนะครับ bx บวก c ได้นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นครับจากอันนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่านะครับในหน้าที่7นะครับกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะครับ1เลยนะครับเด็กๆจะต้องเห็นว่า y จะต้องเท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับหรือเขาจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของ fx นะครับเท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ให้ได้นะครับถึงจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับหรือนะครับกราฟจะเป็นกราฟพาราโบลาหงายหรือคว่ำก็ได้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆพิจารณาไปนะครับว่าจากสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี้ยเรียกว่าสมการพาราโบลาครับ ไปดูหน้าที่8ครับไปดูแบบฝึกหัดที่ 4.2 กไก่ครับข้อที่1ครับโจทย์ถามนะครับว่าสมการในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นสมการพาราโบลาหรือไม่ครับเพราะอะไรนะครับเพราะฉะนั้นครับข้อที่1ครับ y เท่ากับ 3x ลบ5ข้อนี้ตอบเป็นสมการพาราโบลาหรือไม่เป็นสมการพาราโบลานะครับก็ง่ายมากครับข้อนี้ไม่เป็นสมการพาราโบลาครับ ไม่เป็นสมการพาราโบลานะครับเพราะไม่มีพจน์ ax กำลังสองครับ โอเคง่ายนะครับต่อไปข้อต่อไปครับ y เท่ากับ6ข้อนี้เช่นเดียวกันครับเด็กๆครับไม่เป็นสมการพาราโบลาครับ เพราะนะครับไม่มีพจน์ ax นะครับกำลังสองเราตอบเหตุผลเท่านี้ก็ได้นะครับต่อไปครับข้อที่3ครับ y เท่ากับ x กำลังสองนะครับบวก 2x นะครับแล้วก็ลบ3ข้อนี้เราเห็น x กำลังสองเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็นสมการพาราโบลาครับ ข้อนี้ตอบเป็นสมการพาราโบลา เพราะนะครับ มีพจน์ ax กำลังสองครับ เพราะมีพจน์ ax กำลังสองครับต่อไปครับข้อที่4ครับ y เท่ากับลบ 2x กำลังสอง เพราะนั้นสมการพาราโบลาต้องมี ax กำลังสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายครับข้อที่4ก็ตอบเป็นสมการพาราโบลาครับ เพราะ มีพจน์ ax กำลังสองครับ ต่อไปข้อที่ 5 ครับ y นะครับเท่ากับ 4x กำลังสอง y เท่ากับ 4x กำลังสองลบ5เป็นสมการพาราโบลาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะ มีพจน์ ax กำลังสอง ไปดูครับอีก ต่อนะครับต่อนะ ข้อที่ 6 นะครับ y เท่ากับนะครับ 4x ลบ x กำลังสองส่วน2โอเคข้อนี้เด็กๆก็จะเขียนเป็นสมมุตินะครับครูจะได้เป็น 4x นะครับส่วนด้วย2นะลบนะครับ x กำลังสอง ส่วนด้วย2เพราะนั้นเราจะได้นะครับ2 1 2 2 2 4เพราะนั้นครูเขียนใหม่นะครับเท่ากับ ตรงนี้ก็ได้ครับเท่ากับนะครับครูจะเขียนเป็นลบ x กำลังสอง ส่วนด้วย2นะครับแล้วก็บวกกับ 2x นะครับ เพราะนั้นข้อนี้เป็นสมการพาราโบลาครับ เป็นสมการพาราโบลานะครับเพราะ มีพจน์ ax กำลังสองครับ เป็นสมการพาราโบลาครับเพราะว่ามีพจน์ ax กำลังสองครับ ต่อไปครับข้อนี้เช่นเดียวกันนะครับ y เท่ากับ6ลบ x กำลังสอง ครูจะเขียนใหม่เป็นเท่ากับนะครับ y เท่ากับ นะครับลบ x กำลังสองครับบวก6เพราะนั้นข้อนี้เป็นสมการพาราโบลานะครับ ข้อนี้เป็นสมการพาราโบลานะครับ เพราะ มีพจน์ ax กำลังสองครับ ข้อต่อไปลูกนะครับเราไปดูข้อนี้กันนะครับเพราะนั้นข้อนี้2คูณกับ x นะครับบวก3ทั้งหมดนะครับยกกำลัง2นะครับเพราะนั้นนะครับรูปนี้จะอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์เนาะรูปนี้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ครูจะได้นะครับเท่ากับลูก 2 คูณหน้ากำลังสองคือ x กำลังสองครับ บวก 2 หน้าหลัง 2 หน้าคือ 2 คูณ x ได้ 2x แล้วครับ หลังอีก 3 เพราะนั้น 2 คูณ 3 ได้เป็น 6x นะครับ ก็จะเป็น 6x บวกกับหลังกำลังสองก็คือ 3 กำลังสองได้ 9 นะครับ เพราะฉะนั้นครูเขียนใหม่ได้เป็น 2x กำลังสองครับ บวก 12x ครับ บวก 18 ครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นสมการพาราโบลาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะมีพจน์ โอ้ย ขอโทษ ax กำลังสอง โอเคนะ ข้อต่อไปครับ นะครับ ต่อไปครับ เด็กๆก็จะได้เป็น x คูณกับ 7x นะครับ กับ x คูณกับ 15 เพราะฉะนั้นครูจะได้เป็นนะครับ เท่ากับลูก ครูขอเขียนตรงนี้เนาะ เท่ากับครับ เป็น 7x กำลังสองครับ บวก 5x เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นสมการพาราโบลาครับ เพราะว่า 7x กำลังสองบวก 5x นะครับ ครูจะได้เป็นเท่าไหร่ลูก เป็นสมการพาราโบลาครับ เพราะมีพจน์ ax กำลังสองนะครับ โอเคนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เห็นไหมเด็กๆมันไม่ได้ยากนะ มันง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น x กำลังสองคูณ x นะครับ กับ x คูณกับ x กำลังสองคูณ1เนาะ เพราะฉะนั้นครูจะได้เป็นเท่ากับครับ x กำลัง3นะครับ ลบ x กำลังสองถูกไหมครับ ขอโทษ x กำลัง3ลบกับ x กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นสมการพาราโบลาครับ ไม่เป็นสมการพาราโบลานะครับ เพราะนะครับ มีพจน์เพราะไม่มีพจน์ครับ ตอนแรกคุณจะเขียนว่าไม่เป็นสมการพาราโบลาเพราะมีพจน์ ax กำลัง3ทำให้ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx นะครับบวก c ได้ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่เป็นนะครับ เพราะไม่มีพจน์ ax กำลัง2อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะนั้นครับเด็กๆครับใน EP นี้นะครับในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่ว่านักเรียนจะต้องได้ความรู้แล้วก็ได้ประโยชน์ไปก็คือจำไว้เสมอครับว่า ฟังก์ชันนะครับ สมการกำลังสองนะครับ หรือสมการของฟังก์ชันกำลังสองที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นสมการพาราโบลานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น EP ที่เรียนจะต้องทบทวนครับว่ากราฟที่ให้มาหรือสมการที่ให้มากราฟไหนเป็นสมการพาราโบลานะครับ หรือกราฟไหนไม่เป็นสมการพาราโบลาสำหรับคลิปนี้นะครับ EP นี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ